อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้เป็นจี้โกเมนค่ะ วันนี้โกเมนจะล้อมด้วยกรอบทองคำทรงหยดน้ำแล้วก็หลามตัดเลยนะคะ สองชั้นเลยค่ะ มาในราคาเพียง แปดพันแปดร้อย บาทค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงนะคะ ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหนึ่งแปด กรัมค่ะ แล้วก็ชิ้นงานนี้จะเป็นชิ้นงานขึ้นมือนะคะ ความกว้างค่ะ สองเซน ความยาวอยู่ที่ สาม เซนค่ะ ต่อมาเรามาดูชิ้นงานกันใกล้ๆ แล้วก็ซูมให้ดูนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นโกเมน โกเมนนะคะ ไม่ใช่นิล ชิ้นงานสวย แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะวัดเทียบกับเหรียญให้ดูด้วยค่ะ กรอบนอก กรอบใน กรอบนอกจะเป็นเปียกปูน กรอบในจะเป็นหยดน้ำ แล้วก็คุณดูลวดลายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทำเป็นเปลือกหอยค่ะ ลวดลายเปลือกหอย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูกระต่าย นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สวย งานดี อันนี้ตรงนี้เขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมาแบบนี้ของเขาเลยทั้งสองข้าง เท่าๆกัน นี่ค่ะ ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยค่ะ เป็นงานเก่างานโบราณเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ เทียบกับเหรียญอีกทีนะคะ เทียบกับเหรียญสิบ อันนี้ไม่รวมห่วง เนี่ยค่ะ อยู่ไซส์นี้นะคะ พลอยสวยค่ะ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่ารอยสร้อยกินนะคะ ไม่ใช่ว่ารอยสร้อยกินจี้นะ ส่องดูแล้วก็คือเขาบากแบบนี้นะคะ เขาบากแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ บากแบบนี้ทั้งสองข้าง เห็นไหมคะ มุมอะไรยังอยู่ดี นี่เห็นไหม มุม จะมีมุมอยู่ เห็นนะ โอเคนะคะ ส่องดูแล้วไม่ใช่สร้อยกิน เป็นรูปแบบที่ช่างเขาออกแบบไว้แบบนั้นค่ะ งานยังสวย งานยังเนียบ งานยังกริ้งนะคะ พลอยก็สวยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรใบพัดค่ะ มาในราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตีราคาให้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดแปดเก้า กรัม เพชรนะคะ เม็ดละประมาณ ห้า ตังค์ บริเวณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ ห้า ตังค์ ตรงนี้ประมาณ เจ็ด ตังค์ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ ห้า ตังค์ รวมทั้งหมดโดยประมาณ สามสิบเจ็ด ตังค์ นับโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเพชรสวยค่ะ แล้วก็ความยาวค่ะ ความยาวชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเซนครึ่งค่ะ เพชรสวย สวยเลย สวยเลยนะคะ เพชรสวย ส่องให้ ส่องให้แล้วนะ สวยเลย ชิ้นนี้ถ้าเกิดใครที่มี นิ้วที่แบบว่าต้องการใส่ให้แล้วแบบนิ้วดูเรียวยาว ชิ้นนี้เชียร์เลย เพราะว่า ทำให้เพชรใบพัดเนี่ยมันจะมีความยาว ทำให้นิ้วเราดูเรียวยาวมากขึ้นนะคะ นี่เดี๋ยวลดไซส์ให้ดูนะคะ ช้าๆ ไปกันช้าๆ นี่ค่ะ แปลกตา สวยงาม น่ารัก ราคาเบาๆ ดีไซน์เท่ ดีไซน์เก๋นะคะ เก๋ๆเลยเห็นไหมเออดูดีค่ะ ท่านใดชอบการแต่งตัวแบบแนวเก๋แนวแปลกนะคะ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแถวใส่ติดนิ้วได้ค่ะ แล้วก็เป็นงานแบรนด์ แต่เขาไม่ได้เขียนชื่อแบรนด์ แต่จะมีสัญลักษณ์แบรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเพชรเนี่ยสวยกริบกริบ สวยวิ้งวิ้ง สวยพรีเมียมค่ะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดแปดสอง กรัม เพชรนะคะ ตีว่าเม็ดละประมาณ สาม ตังค์ แต่มองแล้ว สามถึงสี่ ตังค์นะ แต่ขอตีน้อยๆที่ สาม ตังค์ สิบสอง เม็ด รวมเป็น สามสิบหก ตังค์ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ไซส์ ห้าสิบเจ็ด ขอเน้นย้ำว่าเพชรสวย เพชรพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสร สวยเลยแหละ สวยเลย สวย อืม ไม่รู้จะพูดว่าสวยยังไงแล้วนะ สวยมาก อันนี้โอบหน้านิ้วนะคะ สองเซน ถ้าอยู่ที่ช่วงเพชรก็ หนึ่งเซนครึ่ง แล้วก็ความกว้างนะคะ ตรงนี้ ประมาณ หก เกือบเกือบหก หกมิล อ่า ดูเพชร เริ่มจากด้านข้างเลย ไล่มาทีละแถว เพชรสวยมาก มากมาก มากมาก อ่า หันข้าง น้ำขาว นี่ค่ะ ตัวเรือน สวยงาม ไซส์ ห้าสิบเจ็ด อ่า ท่านใดต้องการแหวน ไซส์ใหญ่ๆ ทักได้เลยนะคะ ถ้าเกิด ห้าสิบเจ็ด คุณคิดว่าใหญ่ไป ก็ แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เลยนะคะ สวยมาก บอกเลยวงนี้เพชรสวยมากนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลยจ้า ชิ้นนี้จะเป็นแหวนปลอกมีดประดับเพชร มองแล้วก็จะเป็นงานธรรมดาทั่วไป แต่ขอบอกว่าชิ้นนี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาตรงไหน ตรงที่เพชรจะเป็นเพชรก้นตัดนะคะ เพชรจะเป็นเพชรก้นตัดโบราณ สวยแล้วก็แปลกแล้วก็หายาก เพชรก้นตัดเนี่ยเป็นเพชรเจียมือค่ะ เป็นเพชรเจียมือ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท เรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปดเก้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบแปด เพชรก้นตัดเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์โดยประมาณ เพชรก้นตัดเป็นเพชรยุคแรกๆนะคะ เป็นเพชรยุคแรกๆ เป็นเพชรที่ดูกันใกล้ๆ ใช้มือเจีย คุณจะเห็นว่าจุดอะไรตรงกลาง ตรงนี้ จุดอะไรตรงนี้ อันนั้นคือการตัดก้นของเพชรนะคะ ทำให้คุณเห็นเหมือนมีจุดอะไรตรงนั้น แต่จริงๆไม่ใช่จุด เขาคือการตัดก้น ปลายแหลมออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ซูมยากนิดหนึ่ง เห็นนะคะ พอเห็นนะ ก้นก็จะไม่แหลม เหมือนตุดหมึก อันนี้เขาตัดออกนะคะ ตามนั้น ใครที่ชอบงานแปลก อ่า อย่างนี้เห็นชัดกว่า อ่า เห็นนะคะ เห็นไหม นี่เลย งานโบราณ นี่แหละของโบราณแท้ ท่านใดที่มองหางานโบราณแท้ๆนะคะ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ หมายถึงไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ ชิ้นก็กลางๆ ไซส์ใหญ่ ท่านใดชอบทักได้เลยจ้า ท่านที่ต้องการเพชรก้นตัดใส่นิ้วก้อย คุณจะเห็นว่าผู้ดีส่วนใหญ่นะคะ ที่เขาจะเป็นผู้ดีโบราณ เขาเรียกโอลมันนี่เป็นเศรษฐีเก่าแก่นะคะ โอลมันนี่ทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเขาใส่แหวนเนี่ย เขาจะใส่นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยคู่กัน ชิ้นนี้เหมาะกับการใส่นิ้วก้อย เพราะว่านิ้วไซส์ สี่สิบเจ็ด และเป็นเพชรก้นตัดโบราณอีกเช่นเดียวกัน และเพชรเม็ดไม่เล็กนะ เม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์ เรือนทอง สิบสี่เค น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งจุดหกเจ็ด กรัม แล้วก็การดีไซน์ของตัวแหวนเนี่ย เขาดีไซน์มาเป็นคล้ายๆกับน็อต ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยไม่ลื่นนะคะ กันลื่นได้ เพิ่มความกันลื่นได้ แล้วก็เนี่ยยังมีการทำไซส์ไว้เผื่อไว้ด้วย ตรงนี้ทำไซส์หมายถึงว่าเขาจะไม่ตีลายทั้งหมด อันนี้สามารถเราสามารถเพิ่มไซส์อะไรตรงนี้ได้ เขากันลายไว้ให้ และเพชรสวย ต่อมาเรามาดูนะคะ ราคาเบามาก หกพันเก้าร้อย เพชรแบบนี้ไม่ใช่หาง่ายๆ ไม่ใช่เดินเดินแล้วเจอ ต้องเสาะหา เสาะหาไม่พอ หามาจากกองเป็นพันๆชิ้น มีเจออยู่แค่สองชิ้นนะคะ ก้นตัดค่ะ แล้วมาลามาในราคาส่ง งานเหล่านี้เป็น antique แล้วนะ antique หมายถึง สิบ ปีขึ้นนะคะ ตัวเพชรเนี่ยไม่ใช่หลัก สิบ ปีนะ อืม เยอะอะ เพชรนะ ถ้าถ้าเจียแบบนี้นะคะ เก่ามากคุณลอง search หาใน Google ได้เลย เพชรก้นตัด Old My Cut อะไรพวกนี้โบราณมากนะคะ อันนี้ให้กันราคาส่ง แล้วก็ให้กันด้วยความรักนะ ใครอยากเก็บงานโบราณ ก็ลองดูได้เลย ไปใส่นิ้วก้อยนะคะ ดูดี ยกมือไหว้ใครอะไรอย่างเงี้ย คือดูดีนะ นานา นาลองใส่แล้วก็นาลองยกมือไหว้ในกระจกนะ โอ้โห ดูดีอ่ะ คือดูมีเสน่ห์นะคะ คือผู้ดีเก่าเลย จริงๆชอบอ่ะนะ ถ้าใครชอบใจตรงกันนะคะ ก็รับชิ้นนี้ไปดูแลได้เลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ วันนี้ ห้า รายการค่ะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันเวลาของคุณมาใช้เวลาร่วมกันกับนาซาร่าจิวเวลรี่นะคะ ขอให้มีความสุขอวยพรอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ